อันนี้สระอะไรคะ
อุ
สระอู อ่ะค่อยๆเลื่อน ตัวแรก
กอ
กออู
อุ กุ
กูอ้าวอย่ามือบัง ดูด้วย ขอดูด้วย มองไม่เห็นอ่ะ
จอ อุจุ
จออุจุ
ดออุดุ
ดอ อ่ะ อะไรต่อ
ตออุตุ
ตออุตุ แล้วก็
อาอุอุ
ออุอุ อ่ะ อีกด้านหนึ่ง เป็นสระอะไรคะ
อู no
สระ
อู
อ่ะ สระอู
เปลี่ยนสระบ้าง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
อ่ะ สระอูเป็นกอ
อูกู
ต่อไป
จออูจู
อ่ะ
ดออูดู
แล้วก็
ตออาตะ
อ่ะ
ตออูตู
ตออูตู สุดท้าย
อุอาอูอู
อ